ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมเขาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผม MG EP EV แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Plus ด้วยนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้เลยสีดำแบบนี้นะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมนะใครหารถ อี วี นะคุณผู้ชมนะรถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานสะดวกสบายนะคุณผู้ชมนะไปต่างจังหวัดง่ายๆนะคุณผู้ชมนะประหยัดค่าเดินทางแน่นอนจัดคันนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคุณผู้ชมนะสีดำสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะไฟหน้านะครับผมด้านไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆนะครับผมล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคุณผู้ชมมาจัดยางใหม่ให้สี่เส้นนะคุณผู้ชมอ่ามาดูข้างในกันว่าข้างในจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมนะข้างในก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังนะครับผมสีดำนะครับคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มนะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับผมจอ Android พร้อมกล้องถอยนะคุณผู้ชมนะรับรอง Apple CarPlay Android Auto ครบคันแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะครับผมเป็นตัว plus นะคุณผู้ชมมันก็จะมี rack หลังคาด้านบนจัดมาให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะอ่าก็แสดงถึงความเป็นตัว อี วี อี พี Plus นะคุณผู้ชมนะก็จะมี rack หลังคาด้านบนข้างหลังนะครับผมกว้างขวางนั่งสบายนะคุณผู้ชมนะเบาะหนังสีดำไปไหนไปกันทั้งครอบครัวแบบนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมราคาโคตรถูกนะครับผมราคาไม่แพงเลยจับต้องได้นะคุณผู้ชมนะในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะกว้างๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาให้แบบนี้นะครับผมและที่สำคัญไฟเบรกของเขาเนี่ยไฟเบรกรุ่นที่สามก็จะมีจัดให้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะกระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วสำหรับ อี พี นะคุณผู้ชมนะจุดเด่นของเขาคือที่เก็บสัมภาระนั่นเองก็จะเก็บได้เยอะนะคุณผู้ชมนะถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าแบรนด์อื่นๆหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเขามีความลึกที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้เป็นแนวตั้งเลยนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถ MG EP นะคุณผู้ชมนะ MG EP รถแบบนี้นะคุณผู้ชมมาใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับผมใช้งานประหยัดสุดๆนะคุณผู้ชมนะเป็นรถสไตล์วากอนห้าประตูแบบนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆนะคุณผู้ชมมาจากที่คุณผู้ชมเห็นไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมมาจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะ MG EP Plus นะคุณผู้ชมนะราคาโคตรถูกนะครับผมทักมาจากคลิปนี้เดี๋ยวมีส่วนลดให้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ MG EP